สั้น
มาพี่น้องเอ้ยบาทนี่
ตกใจเลย ดังกันแล้วก็โดนเนาะเห็นว่ากันเลย
เอาเอาไปอันนี้
มาค่อย
แกะแกะเอาฝามันนี่
กินน้ำกันบ่ฮะ
ฮะ
บ่กินน้ำกันบ่
บ่นะแกะเอาแต่ฝามันใส่เจียวนี่ เด้อพี่น้องเด้อบาทนี่ อ่าอะเกิมมาเกิมจะโดยจะโดย
แสดงว่าใส่พริกหลายๆเบิ่งดูน้อง
อ๋อโธ่
อ้าวโอ้ย
กินกินไงมีแล้วบ่
อืม
หน่อไม้ต้องใช้บ่อันนี้
หน่อไม้น้องไส้สายซิ่ง ตั้งแต่เมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ย
ต้องใช้นี่เนาะ น้ำใจต้องใช้นี่
พอดีเต็มหม้อรัดหนึง
มันสำคัญเด้ มาตัวนี้หลายกว่า
อืม
บ่นะเฮ้ยเห็นว่ากันเลย
มักเผ็ด
เผ็ดหลายกว่าบ่อืมโอเค
อืม
เห็นว่ากันเลย
หลายเนาะข้าวกล่องเรา
เอา สบายดีเด้อพี่น้องเด้อทักทายสบายดี
สบายดี เลย
เมื่อคืนนี่กินข้าวเพื่อนน้องไส้ มื้อนี้มากิน อยู่หน้าโรงแรมอยู่กระตูบน้อยกระต๊อบน้อยนี่แหละพี่น้องเอ้ย อ่า ฉีกมาอีกดู
เอาบ่น้องแม่เอาบ่จะแบ่งให้
บ่นะบ่กินนะ ของบริยากคำอยากก็เอาแล้วเฮ้ย
เดี๋ยวนะ
บ่ยากเว้าซ่าปานนั้น
น้ำใจเราก็อยากแบ่งให้บ่อยากเนาะ
อืม บ่บ่ เฮ็ดอิ่มแล้วเฮ็ดเว้าอยู่ที่ตัวเดน
บ่ บ่ตัดกันแบบนี้
อืม ตัวเองกินลูกชิ้นลูกหยังยัดใส่ยัดใส่กินน้ำเพชรน้ำหมูฮะถูมาเลย
บ่
<laughs> เห็นว่าหิวกันเนาะ
เออ
บ่ได้กระเทืองได้น่ะกินยอมๆที่ได้น่ะ
โอ้ย ปวดโพ
มันทันเตรียมเนาะเดี๋ยวมันทันซีนะ
สองให้น้องมักว่าตัดกัน
มาพี่น้องมา โอ้โห แซ่บๆเหมือนกัน
กับบริกินเทื่อนึงเนี่ยน้องมี่อิ่มหมดมื้อ
อืม
กับชำนั่นนะอีหลีได้ช้ำชามกราบเลย อีหลีแต่เบิ่งเริ่มไปเหมือนกันน้องมี่กิน อันนี้อาจจะกินลายอยู่นี่ของอันนั้นแน่นี่แต่ว่านั่นโอ้ยเฮ็ดรถจำแจมจำแจมเบิดทัด
มันแซ่บเด้
ให้กูผู้หญิงกินเลย
มันบ่เจ็บ
อ๋อค่อยปะหมอกแล้ว
สไตล์นี่แหละมักบ่ล่ะแม่
ไอ้มาร์กนี่นี่นี่ธรรมชาติของมันบ้านนะ
แบบนี้เนาะ
อื
ปนนกปนหนูปนหยังไปใช่นะ
ม
ทอด <laughs> มันแบบ
อืม
คนที่ มีโรคโรคบ่ร้ายแบบนี้ โรคภัยบ่ร้าย กินแต่ของธรรมชาติเด้
บ่
โอ้บ่ได้เลยเถื่อเมื่อบ้านปัญญาขยะลายครับ
โย
<laughs>
เอ้าสูบกาแฟเด้
เคมีล้วน
เอาเด้อให้เด้อ หมูจะว่าอย่างนั้นจะบอกเด้อ
บ่
ไปแล้ว
เออข้าวเหนียวเด้อ
ได้ไปได้ไป
นะ โอ้ ลึกดีพี่น้องเอ้ยมันแบบน้อยๆหน่อไม้น้อยๆเนี่ยเพื่อสิปอกได้เนี่ยฮู้เลย บ่ง่ายๆ
เพิ่งแล้ว เหรอ
อืม ของน้องชัย นี่ชิ้นควาย
น้ำใจมีให้ตลอดเนาะน้องชาย
ชิ้นควายปิ้งอืมโอ้บื้นพัดให้ไปไปหาอีกได้อฮะ
อ่า
เอาสิเอาผักกลับบ้านบื้นนี่
อื
ฮู้ว่าสิเมื่อเด้อ
มเมื่อบ้านเลย
อืมฝากเมื่อผ่า อืม
เนาะเอามาเลยผันมือ
อืม ไม่ใช่บาททีแล้วเอามือทำไหนมา จะอยู่บ่
ทำเมียกัน
อืม
เมียคิดฮอดแล้วเนาะ
มาเหรอ
งานกินห้องออกแต่ว่าก็เล่นกินห้องมันกินห้องอยู่แล้วแต่ว่า อย่างงานนะ
ทำไมช้ำนี่กินฮอดอย่ามาช้า อยู่เรื่องนี้นี่
ห้องนะกินห้องดูอย่างกินห้อง
เด้อพี่น้องเด้อกินข้าวน้ำกันเด้อ
รอ
อืม
แบบเนาะ
กินข้าวเพียใหญ่มือ อืม
นี่เย็น
อืม
ใหญ่แค่
อืม
เก้าสิบสามโล
อืม
หน่อไม้
ลงได้ฮะตอนนั้นเก้าสิบห้า
อืม
โบม บอกจะสะเทือนเลยคำเดียวง่ายๆแล้วนะ แบบว่า
ลงหรือเปล่านี่บ้านนี่นะ
โอ้นะ
โอ้โหมัดดิ
อืมขนาดว่าลงอ่ะ
ไม่ต้องว่าอย่างนะโอ้กินใจคว่ำเมื่อนะ
อืม ค่อยขึ้น
มาขันนี่เฮ้ย
มาเจียงก็ขึ้น
เอาก็ขึ้น
อืม
สิบเจ็ดสิบ
เฮ้ยลองเบิ่งเจ้ากะ
สิบเจ็ดสิบละ
อืม ประกอบพวกที่ปลา คุณบางร่างเล็ก
เท่
สักแปดสิบ
ผู้ชายญาติกันเป็นตุ้ย
อ้าว
อ๋อเออ
ยอมรับอยู่
อืม
คนใดแล้วข่อย
มันก็
ยำใดกันเลย อืม
เฮ้ย
สามสิบพัน
สามสิบมันเลยลาย
ต้องให้ลายอยู่นะ
ร้ายคำเขาชื่อ
ปืนอะไรน้อยบอก
เอองั้นเราเรานี่เลยเราตั้งให้แล้ว
ก็เห็นไว้เลยนะ
เอ้า
แล้วเปิดไว้เนาะ
เดี๋ยวเราตื้มให้อยู่ของเรา
แล้วก็ซักตื้มนะ กำมันก่อนแล้ว ปิดห้างแล้ว
ปิดห้าง
อืม ตรงนี้ครั้งแรกว่ามามาคือปวด
เฮ้ย
เเจ้าพามา
เจ้า
อืมอ่ะลืม
ลืมนะ
อืมตรงโค้งเลยเนาะอืมโอเคครับ อืม
มาอยู่น้องมันก็แต่ว่า
งบนี่แหละยังบ่ได้บ่เคยเงินคำเนาะ
ยัง
พิษหนูบ่ไปเบิ่งเชื่อเลยมาไปแล้ว ไปเบิ่งเอา
อืม
เมื่อก็ไปเบิ่งย้อนมาแล้วจ้ะ อยู่ใกล้
เฮ็ดนี่ล่ะ
เราไปเบิ่ง
มันเถื่อไปเพิ่นก็ปิดได้
โทรหามั้ง มีบ่เบอร์
มีอยู่ทางเอาไปแล้วก็ เบอร์มันจะอยู่ในที่อ่าเนี่ย ที่อัน เนี่ย
จอบอยู่ด้วยนะ อยู่ใกล้อยู่ อ๋อมันคือช่องไม้ ก็จะไปกับได้ใจกับเจ้าเนี่ย
ผ่านมาแล้วยังอ่ะ
ผ่านไปแล้ว
ผ่านแล้ว
อืม
ช่องเก่ามันเบียกดัน
อืมช่วยช่วย
ปิดการมองเห็นนะ
อือหือ
อืม
ช่องไม้เป็นหลักครับ ไปนี่
พอมีกำลังใจหน่อยหนึ่ง
บ่
อืม
อันนั้นนิ้ว
ไปนะ
มาชงนะ ไม่เกี่ยวกับปิ
อืม
อืมเสียงนี่แหละแซ่บ
อืมอืม
อืมหืมมาบูดจะบอก
อืมอยู่เย็น
ตู้เย็นนะ
อืม
บอก บาปเขาบอก
อืม
อืม
ตัวนี้แหละหอม
อืม
บอก
อืม พี่เวียด
อืมครับ อืม
มามา
มาน้องเลย สองมือสามมืออะ
บอก
กินทำไม อืม กระเพาะบุขึ้นกันมันหูไป
อืม
จะคืนไง
ขี่อยู่ขึ้นนี่ ขี่มือ
อืม
อืม ยังหาเงินนำ จากหักษาของประเทศเหลืออยู่ปะ
เหลืออยู่ เดี๋ยวให้ได้ไล่บ้าง บวกลบคูณหาร มันก็
มีเจ็ดล้านเด้อ
เบิดเบิด
จะให้มัน
อืมก็ได้อยู่นะอืม เราซื้อมันย่ำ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 นะ
เดี๋ยวเจ้าเขาก็พานไปซื้ออันแค่สิบโต
อืม อืม
แค่สิบโตแค่คนโน กับของอยู่ของกินนั่น
นึกว่าเพสโตนะ เพสโต มาเถอะ คือแน่นแท้
อิ่มละ
ก็ก็ถามอยู่ห้องหมอ ก็ว่าสิไปซื้อให้เพิ่นก็เพิ่นว่ามีอยู่เบิดมีเบิดเนี่ย
แม่น
หยังก็
ว้าว อืม
เป็นบริการเบิด
อืม อืมไปเพิ่นมันแพ้ อืม
เอกชนเด้กันเองกันกัน
เอาเงินให้น้องเพิ่นดู เอาซื้อเอาซื้อเอา
งานแชร์นี่กินเนี่ย
อาหารบ้านๆเขาไม่ต้ม ป่นปลา
ผักลวก
น้ำพริกปลาร้าผักลวก แซ่บแล้วไม่พังกินหรือเปล่า
นั่น
อ๋อเขาไง
อันนี้ครับบ่
เออใช่นี่หวานรวม เออ
อย่างก็แซ่บแบบ แม่นอยู่ให้กินอยู่
หวาน ครับ
อืม
อืม จะกินไปนั่นบ่แซ่บกินไปนั่น อืม
กัดได้ป่ะ
อืม
บ่
กินในเบิดไว้ป่ะ
บ่จะได้เอากินแล้ว เจะจะบ่ได้กินหั่นนะ
อืม อืม กินอะไรกับบริทำไมกัน
แพ้กระเพาะบ่
ต้องให้กระเพาะ เป็นอาหารสิ่งเดียวที่บ่มีประโยชน์อย่างเลย
บ่
ไม่เนาะ
อืมอืม
เอา เอาละ
จะมีโทษให้ร่างกายเพราะ
เอา
มันมีสารตัวนึงเอิ้นสาร ที่มันเห็นให้คนเจ็บหัวเข่าอย่างไง อันนี้
แพงวะ
มีหมอบอกมาแล้ว มันเขาก็เองไง ไปเบิ่งใน YouTube น่ะ
เอาต่อ
เสียหางมัก มักกันยัง
แซ่บหลาย
จะเออ
ครับอ๋อ
นั่นก็ใช่เดียวกับบอลลี่นั่นน่ะ แถมกันเรื่อยๆ มันบ่เรื่อยเด้ บอลลี่ตุ้ยบอลลี่ตุ้ยอยู่เด้อ ไม่เพิ่นสิเอานำสิดอก
ได้อยู่น้องนิว
อืม
เบิ่งทรง
แม่
ทรง
หุ่นหุ่นขึ้นอยู่
ทรงทรงกับ กินแซ่บนะ
อืมอืมเดี๋ยวฮะ
กินแซ่บ อืม เบิ่งคนกินแซ่บนะฮู้แล้ว
แซ่บกินนัว
น้องเมฆไปกินหยัง
ฮะ
น้องเมฆกินหยังวะ
บ่
กินหยังคือว่าแม่กินแล้วแซ่บไปยานะ บ่ชอบแบบกุ้ยใช่กุ้ยใช่นะมันไม่ได้
อืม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 
คำงัวแบบงัวมันเลือกหยานะ กินตรงนี้เต็ดเต็ดอันนึง บ่ใช่แบบอืมทูไปเลยปวดปวดไปเลยเมียก็ม่วนกันเลย
ไปเลย
อธิบายเห็นภาพนะ บ่เตียงกับบ่เลือกพี่น้องเอ้ยเมื่อทูเลย
ยอมละ
งัวควายมันบ่เลือกหญ้า ทำเบ้อหญ้าบ้านหญ้าโคก
อ่ะ
จะกินกันจะเชื่อทำ สั่งผัดกะเพราไข่ดาวนี่ไอ้กินสองอันไข่ดาว
มันกินอยู่
อืม
บ่กินไข่ดาวบ่
บ่กิน
มันกินน้ำมันเนาะ
ทำมันนะ
อืม
มัน <coughs> บ่แซ่บนะ
อืม
ข้าวกับเมียผัดกะเพราให้กินอยู่เด้อ
เอายังมักเนาะ
แล้วก็ คือบ่
อืมครับ อืม
อุโค
แค่เห็นบ่ไอ้บ่เชื่อ
<laughs>
แซ่บเนาะเนาะ
เอาไหม
มามาให้ขอเลย อืม พอลี่เคยกินนะบ่
กินอยู่อ่าเคยกินแล้วกินแล้ว
อืม อืม
เคยเคยชิมอยู่
คือที่ละ เฮ็ดคือคือคือ
ครับครับ
อืมฮะฮะ
เฮ้ยมันสิหมดดิ
อืมว่าแล้วสมัยนี้บวกเครื่องว้าว ถูมาจากตลาด
มันหิวแห้งเลยตอนนั้นนะ
อืม
หิวแบบว่าเห็นยังก็ไปจะกินเบิดนะ
หน่อไม้ต้มกำลังระบาดพี่น้องในบ้านเฮา ผู้ใดมายามนี่เนี่ยได้กินหลายหน่อไม้
อืม
แซ่บเพราะ
อืม น้ำแรงมันมี อืม
ชาวพันธุ์ผมนี่กันเนาะ
อืม
ตอกหนึ่งสามพัน
อืม ต่อหนึ่งครับ ยังไม่แซ่บ ซื้อหมูแกงมันบ่ครับ
อืม
อืม ข้างอ่ะ กิน
<laughs> ทิมมากระเป๋าเลย
เอออิ่มนะบะ
อืม จะใช้เบอร์มันส่ง
สามหก
อืม กระโจเปแล้วเนี่ย
อืม
ข่อยก็ว่าคนใหญ่เยอะใส่สามซองไปเลย
ผมบอกเขา บอกเขาเลย สามหกครับ
ทำชื่อกับเพื่อนอีก
สามสี่ก็ได้อยู่เป็นบางบางยี่ห้อตัวตัวนี้ก็สามสี่
อืม อืมอืมอืม เริ่มแล้วบัดนี้เนาะ
เริ่มอืดแล้วบาด
อืม เริ่มเคลียร์แล้วนะ
เริ่มเย็นๆละ
อืม มันไปกินชิ้นใหญ่รุ่นแพงกันนะเอาเฮ้ย
อืม
อืมตักให้กันแล้วป่ะ
อืม อืม
อืม
มันโหจะอิ่มติ
อืม
มันหิวมันหิวเลยสั่นแล้ว จกแล้ว
ก็ไปซื้อขนมยังที่รถด้วยบ่
กินมันก็บ่อยากแล้วแต่มีอยู่
อืมเหมือนท้องอุ่นท้อง ความบ่ชันนะ อืม แซ่บ
มีแต่เฮานี่เด้เนาะคือว่าเราบ่เชียงเนาะ
อืมเที่ยง
บอกเคยละบอกฝึก ถึงมันบางคำนะ
บ่เพิ่งก็มาได้
มาก็แพ้
มาพูดเยอะแล้วเดี๋ยวจัดป่าป่านะ
อื ม มีงานเก็บบ่
จังว่าบ่เชียงกับบ่สิเมื่อบื้นว่ะ
อืม กับอื่นเบิดแหล้วไปกะ
อืม ห่อข้าวสากเนาะ
อืม
จริงไหมครับ เอาเมื่อมาไหมกลับไป
มันก็มึงก็มา
ยังบ้างยังให้คำตอบ
อืม
คือคำคำเลยละ
ข่อยเมื่อคะแนนมันเด็กอะ
ซ้ำพี่อ้ายขี้นะ
จักเหิงจักเหิงบ่ได้แล้วก็แค่บ่ค่อยบ่ดีนะไปจนก็เห็นว่า
เอาดัง
เนาะ
ยำใดก็ก้อยมาเลย
อืม ก้อยเมื่อว่ะจักเห็นอะไรดอกกี่ไป
เมื่อคืนนี่เจ็ดสิบหกสิบเจ็ดสิบ
ว่ะ
มาฮอดบ่อนอันนี้แฮงคักบาดนี้
อืม
อืม
กันฝนตกเลยแห้งกิ๊ก ฝนตกหรือว่ามีไฟแย่ทางหน้าแล้วการกลางเว้นน่ะตาเห็นน่ะใครเนี่ยอยู่
ใครเนี่ยใครเนี่ยก็เก้าสิบ
แปดสิบเก้าสิบ วะ
เดี๋ยวปลอดภัยปลอดภัย
ยะ
ขนาดมันขี่ซ่ามันจับโทรศัพท์ปึ๊บเดี๋ยวปั๊บไป ไปแล้วนะ
เซเลย
น่ะ
สายเซ
สมัยมันมีอยู่ ส่งมาถามมันไม่จีอยู่อ้าวเป็นไงแล้ว
อืม
ทำมาเชื่อว่าเขาฮึด หัวชั้นเล็งคล้องบ่บ่ะ
แจ้ง แจ้งข่าวดีน้องพันธุ์
อืม
พอมันผ่านมาเติมพันดอนอืม
อืม
เดี๋ยว
สาธุนำเด้อ ยังบ่ช่วยด้านอ่างอยู่
เออ
อ
อืมื
ม
อ่างมันเมื่อ
อืม
มันมันอ้าง เซอร์ไพรส์
<laughs>
เราดีใจนะ วางเพลงให้น้องนิวน้องนิวเห็นอึกทึก
อืม
อยู่ให้หน้า
อืม
เออคันที่แจ้งดีๆกันมันคักนะ
อืม
ให้หยอกๆกันแน่มา
อย่ามันตื่น
ก็ดีมุกดีใจเนี่ย
มีสีสันบ่
อืม เลยค่ะ เขาก็มาแล้วเขาก็
อืม
มันมีแต่
หาไม่เหรอ
เอาไม่ฮะ เอาเนี่ยกบไม่แล้วไปแล้ว เดี๋ยวคุยกับเราแล้วบัดหลังบุญของเขาเราอะเขา
อืม
สิขึ้นไปนำเลยบัดยาวเลย เขาจะแปลงแล้วครัวกันเลย
บ่
สบายแล้ว
อืมมื้อนั้นน้อยเดียวเนาะ
แบ่งแบบไร
ไปเอาไม้มากาดแล้วดินดม เห็นยังบ่ถาวรแต่ใครก็เข้า
อืม
ก็ใครอยู่
หลายอยู่ ว่านี่กั้นใจมับมับอยู่ มื้อนั้นหัน บืนรับกดปัดมาขว้างควงครึ่งนึง
เอ๊ะเอ๊ะ
เรียบร้อยเลย
เฮ็ดได้มั้ย
คอยเซียนถอยหลัง ตีนหน้าแงกแงกมาไต่ไม้มาเลย
อื ม
น้องนิ้วแล้วขมุกขมุมลงไปเก็บดินเก็บดอนมากาดกาดกาดได้ ห้องทีมงานออกมา เต็มเบิด เพื่อจะออกได้ด้วยชั่วโมงปลาย มันมื่นเนี่ยสลับเนาะครับ โบเบรกหน่อยหนึ่งนะแม่นอ่ะก็ ร้อยเลย ลดลงเท่าไหร่คันแล้วน้ำหันน่ะ
ปิดตำนานเลยบ่
สามสี่คันนะ
มุนมันน่ะ
แล้วมามื้ออื่นมานี่ มีคันหนึ่งลง เขาจึงได้แป้งเนาะอ้าย
อืม
อืม
เป็นฮอตตีนสั่นห้องๆเด้งๆ
ทำบ่ขนาดนั้นก็บ่แปลงเนาะ
อืม เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ยาบ่
เน้นเลยตึงเราได้หันได้เน้นนะ
เออไผคือกันนะ เนาะ
เราชีสนี่แซ่บเนาะเอาเรื่องอยู่
หนาวเออ
ได้อยู่
แซ่บ
ประเทศชาวพันธุ์
กินสดใหม่
จะอยู่น้ำคนมักน้ำเพราะ
อืมแต่ถ้าชิ้นแห้งก็มันบ่เรื่อง
จางเนาะ
อืม
อันนั้นก็แซ่บอยู่ซื้อมากินอยู่
อืม มันแบบมันยังบ่ได้สัมผัสเนื้อแบบ หย่ำแบบคือแบบควบควบไปนึง
ไปเจออยู่ในอันใช่ก็เส้นบางๆอ้าย
อ๋ออยู่ตรงเห็น
<laughs> เส้นโคตรบางเลย
อยู่ตรงเห็นนะ อืม มันอุ๊บอุ๊บบ่นะ
บ่พอละ
<laughs> กินแซ่บอยู่ไปเหมือนกันไง
อืม
อ่า คนกินแซ่บนะ
อืม
ช่วงบอลี่ลุงเฮิมนี่ ว่าเตียงนี่ก็ คือว่านี่อยู่ทางนี้นี่เรื่องกินนี่ บ่ยาวบ่บุญเนาะหลายเนาะคนกินเก่งกันเนาะ
โอ้ย
คักไอ้ย่าเนาะเก่งๆบ่ขึ้นน่ะนะ
บ่ขึ้นนะเราตัวยาว
อืม ยาว
ร่างกายมันบ่ให้กินบ่ได้ต่างกันดอกพฤติกรรมการกินก็ได้ แต่ว่ามันเป็นนำร่างกายเด้ร่างกายมันบ่ฮะ
บ่เสี่ยงบ่ปานใดบ่เสี่ยง
แม่นธรรมดา
อืมเรื่องกิน
เนาะ
อืมเมื่อคืนนี่ก็นั่ง
อืม
ก็กินเท่าไหร่ มันไปห้องมาอยู่
อืม
มันใช่กินทางน้ำค่ำจ้า เฮ้ย อืมเอาซั่นพี่น้องเอ้ยมา อิ่มแล้วก็
จบเลยบ่
จบมื้อนอนแล้วบาด
กินแล้วก็ใส่ก้นนี้เลยวะ
เนาะ อืม อ่า
ไปจังว่ากันติดตามเนาะพ่อน้องเทพ อ่า
อืม ในใดก็ พังเบิ่งมื้ออื่นพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่เตียงสิให้คำตอบอีกเทื่อหนึง เพราะว่าเฮาสิเมื่อใส่บาตร อืมสิเมื่อทำบุญแหละวันพระใหญ่ ห่อข้าวสาก
เป็นนี้บ้านเฮา
อ่าประเพณีบ้านเฮาแต่ว่า ลาวผัด ยังบ่ครบกำหนด หมอสิให้เมื่อ ก็เลยปรึกษากันทางเบาลีกับน้องนิวว่า ทาง เพิ่นสิอยู่บ่ ถ้าบ่อยู่ก็ เมื่อนำกันก็มีแต่ไปบอกแพทย์บอกหมอเพิ่น ว่าเราสิเมื่อจักมื้อหรือสองมื้อ แล้วก็สิกลับลงมา ใหม่ แต่ค่าใช้จ่ายหยังเราก็สิมาจ่ายนำหลังประมาณนั้นนะ พี่น้อง เนาะ
ก็สิได้อยู่ดอกเพราะว่าหมอมันก็ดูแลดีอยู่
แต่ว่าข้อยคุยแล้ว คุยบอกแล้วบ่มีปัญหา อืม
เออ
อืม
เมื่อจะให้หยังก็ให้เพิ่นโทรหาเนาะประสานหา
อ่าอ่าเราก็รู้จักอันนั่นอยู่ ใจดีอยู่พี่น้องเอ้ยเพิ่นใจดีเบิดเลย
สุดยอด <laughs> มาทุกคน <laughs> เออ
อืม มื้อเว้นนี่ก็ซื้ออันนั้นให้ข้อยแล้วเจ้าของเพิ่นก็
อ๋อ
ซื้อหยังไว้ให้ข้อยไปนั่นน่ะครั้งแรกเพิ่น จะเอาเบียร์ให้แก๊สหนึงเขาว่าเขาบ่กินเบียร์ เขาว่าเปลี่ยนเอาเป็นอันข้าวต้มขนมใช้จะได้ไปแจกเด็กน้อยนำ
อืม
น้ำส้มน้ำหยังเพิ่นเอาให้น่ะ
โดย
อ่ามาหมกมาม่าพี่น้องเอ้ยก็ขอบมกขอบใจเพิ่นหลายๆเพิ่นก็ใจดีขนาดเนาะ ไปมื้อนี้เฮาก็ขอตัวจบคลิปแล้วก็ ไปรับไปนอนไปพักไปผ่อนพี่น้องเอ้ยมื้ออื่นเจอกันจะว่าแนวใดก็จังว่ากันต่อไปเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุทุกคน สบายดีสีหนุ่มพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ บ๊ายบาย